ไปเที่ยวกองละครที่กำลังถ่ายทำอยู่ตอนนี้ ละครเพื่อนแพงและสาวน้อยอ้อยควั่น เรื่องหลังนี้นางเอกน้องใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ
ตามมาดูแม่เพื่อนในกองถ่ายเพื่อนแพงกันค่ะ ยุ้ยจิรนันท์สวมมาศนางรำแก้บนในฉากนี้ ก่อนถ่ายทำยุ้ยก็ขอซ้อมท่ารำกับอาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ งานนี้ยุ้ยบอกว่าขอซ้อมหลายรอบหน่อยเพราะไม่มีพื้นฐานด้านการร่ายรำเลยสักนิด ซ้อมจนคล่องก็ลุยถ่ายทำกันเลยค่ะ แม้ระดับยุ้ยจิรนันท์ผู้ยึดสโลแกน ไม่มีอะไรที่ยุ้ยทำไม่ได้ ฝึกแป๊บเดียวก็โชว์ร่ายรำได้อ่อนช้อยงดงามตามแบบเป๊ะค่ะ มาที่นางเอกน้องใหม่จากจอเจ็ดสีพีพีพัชยาเพียรเสมอ ชวนเดอะแก๊งมาร้องเพลงขอสตางค์จากคนใจดี ในฉากนี้ของละครสาวน้อยอ้อยควั่นที่ค่ายดีด้านำมาปัดฝุ่นใหม่อีกครั้ง เพลงนี้ยังคุ้นหูกันบ้างไหมคะ
ไม่มีเขาสุข หันมาเปิดกระปุก ถูกไหมทางเนี้ย ก็ต้องมี
นอกจากจะถ่ายทอดบทเพลงด้วยตัวเอง พีพีพัชยายังเต็มที่สุดๆ ทุ่มเทแต่งหน้าเลอะเทอะ แต่งตัวมอซอแบบไม่ห่วงสวย เป็นกำลังใจให้เธอกันด้วยนะคะ เบื้องหลังสนุกๆของละครเพื่อนแพงและสาวน้อยอ้อยควั่นยังมีให้ชมกันอีกเยอะ ติดตามได้ทางรายการบันเทิงต่างๆของช่อง7สีค่ะ